มันสิมีบ่ล่ะพี่น้องผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กพอแล้วหนึ่งต้น ยายสิ เก็บขี้เหล็กขี้เหล็กไปแกงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา ผักขี้เหล็กขี้เหล็กไปแกงใส่หนังภาพยนตร์โค พอตุปุติปิ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก พอดีละพี่น้องเอาอ่อนๆมัน โอ้ยยางมากอะ ไม่ได้เอาถุงมานำ แกงจักถ้วยหนึ่งนี่ เห็นบ่พี่น้อง ยอด งามๆพี่น้อง เก็บไปแกงเก็บไปแกง เก็บไปแกงเก็บไปแกง บ่ได้ย่างออกมาจากเทื่อพี่น้อง ย่างออกมากินลมส้มวิวส้ม บรรยากาศ อันนี้ก็ขี้เหล็กขาวพี่น้อง ขี้เหล็กขาว เก็บเล็กผสมน้อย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  ขี้เหล็กขาวพี่น้อง เอาไปแกงไปแกง ชมบรรยากาศ บ่ได้เอิ้นแม่บอกแม็กมานำพี่น้องให้มันมาขึ้นให้มันต้นสูงแหม ต้นสูงผู้เฒ่าบ่ขึ้นดอก ตกลงมายากอีก ตกลงมาก็ยากเขาอีก นี่แหละพี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา แกงใส่ภาพยนตร์โค แกงใส่ภาพยนตร์โค โอ้ยมันคือตกตะฟังนี่นี่เนาะ ยายสิเอาถึงมาเนี่ย กินตั้งแต่เป็ดตะไก่หลายก็บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ หาผักขี้เหล็กไปแกง ไปออมใส่หนังเนาะพี่น้อง ยอดมัน ป่าขี้เหล็ก เนี่ยพี่น้องหมู่เจ้าอันหูจักว่านี่ต้นอันนี้ ต้นอีหยังนี่ต้นสมลมแม่นบ่ แม่นอยู่บ่ ต้นสมลมนี่นี่เนาะ เนี่ยเอาไปกินกับเมี่ยงปลาแดกบองนี่ไหม ว่ามันใบสมลมอยู่ ต้นสมลม เห็นบ่พี่น้อง ว่ามันแม่นอยู่ ต้นสมลม เก็บต่อเก็บต่อพี่น้อง ถ้วยหนึ่งก็พอแกงแล้วพี่น้อง กำแน่นๆกำแน่นๆถ้วยหนึ่ง เนื้อไว้ลาบไปก้อย ขี้เหล็กขี้เหล็ก เห็นบ่พี่น้อง ยอดมันยอดมันจังซี่ก็เอาพี่น้อง เอาอ่อนๆน้ำแน่แก่ๆน้ำแน่เนาะพี่น้อง เก็บสะสมไปเรื่อยๆ นี่ว่าแม่น ถือ มือเดียวนะพี่น้อง ถึงยอดจะบ่งามปานใดก็เอาพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม แกงใส่ภาพยนตร์โค แกงใส่ภาพยนตร์โค เห็นว่าพี่น้องอันนี้สาหมู่บ้านนะพี่น้อง อันนี้เป็นสาหมู่บ้านค่ะเห็นบ่มันแล้งส่ำใด มันก็แห้งหมดแล้ว สระหมู่บ้าน เจ้าก็บ่ค่อย ไปต่อ ยุงกำลังหลายพี่น้อง ยุงกำลังหยุมแล้ว สาวไล่ตานะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศตอนเย็นเย็น เห็นบ่พี่น้อง สระแม่บ้านนั่นนี่พี่น้อง บ้านยายแอดกา สระแม่บ้าน เข้าไปพุ่นก็เป็นหมู่บ้านค่ะ แล้วก็มาทางนี้ มาทางนี้ก็จะเป็นวัดค่ะ อันนี้เป็นวัดป่าเด้อพี่น้อง ที่เหลียวเห็นอยู่นี่สิเป็นวัดป่า ผักหวาน ยามผักหวานออกเขาเจ้าเก็บผักหวานขายเอาเงินเข้าวัดพี่น้อง ผู้ใดต้องการ เดี๋ยวยายพาไปเก็บผักขี้เหล็กต่อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไปซ้าย <laughs>
หาหยัง
<laughs> หาลาเก็บขี้เหล็กพ่อใหญ่ บ้านพี่น้องเอิ้นผักขี้เหล็กหยังนี่ ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็กอิหยังนี่ ขี้เหล็กขี้เหล็ก บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ยายบ่เคยพาออกมาย่างจักเทื่อเนาะ พอแล้วล่ะพี่น้อง ยายสิให้เบิ่ง พอแกงแล้วล่ะสำหรับยาย หม้อหนึ่ง พากลับแล้วพี่น้อง ขี้เหล็กที่เก็บมาเด้อพี่น้อง ผักขี้เหล็กที่ไปเก็บมานั่นล่ะ ต้มแล้ว ต้มไว้ถ้าแกงแล้วพี่น้อง ทำการต้มแล้ว ออกมายายก็มาเด็ด มาเด็ดอันแก่ๆ มาฮ้อนออก แล้วยายก็มาต้มละค่ะ ต้มจักพุ้นละ ยายว่าสิต้มจักสามน้ำ บางเทื่อคันบ่ฮอดสามน้ำก็สิประมาณสองน้ำก็สิ คันขมหลาย คันจืดหลายก็บ่แซ่บพี่น้อง